ที่ป้ายเนี่ยเขียนไว้ นะเราก็จะมีตามล็อตที่เราทำนะ ดังนั้นผู้บริโภคเขาก็จะมั่นใจ นอกจากว่า เราปลอดสารก่อมะเร็งแล้วยัง ได้มาตรฐานกับอย.ด้วย นะ แล้ว เราก็ไม่ไปว่าคนอื่นนะเราก็จะไม่ไปว่าคนอื่นนะ เอาให้ ผู้บริโภคเป็น คนตัดสินเองว่าคุณจะเลือกซื้ออันไหน นะของเรานี่อาจจะ คนอื่นเขาขายถุงละสิบบาทเราอาจจะขายสิบสองบาท นะก็แพงขึ้นมานิดนึงนะ หรือว่าอย่างอย่างไอ้ถั่ว ถั่วลิสงป่นพริกป่นเนี่ยที่อาจารย์ขายคู่ละห้าบาทเนี่ย นะเขาก็เป็นตัวเลือก นะแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้วางตลาดนะถ้าไม่วางตลาดแล้วก็ขาย เขาสามารถพกไปได้นะพกไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยเขาก็เอาไป นะเอาอาจจะเอาไปเผื่อเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวความคิดนะและอีกอันหนึ่งอย่างเมื่อกี้อาจารย์ที่เอาเรื่องของสิงคโปร์มาให้ดูนะเพราะสิงคโปร์ก็เป็นตลาดที่เราสามารถส่งออกได้นะ นะเพราะว่าคือคือคนพอ ความอยู่ก็ดีเขาก็จะสนใจเรื่องสุขภาพ นะเพราะว่า สุขภาพนี่มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแหละครับ นะ และใครก็รู้นะอันนี้ก็ยืนยันเลยทางการแพทย์หมอเหมยก็ไม่มีใครกล้ามาเถียงหรอกว่าสารก่อมะเร็งอะฟลาท็อกซินเนี่ยมันมันปนเปื้อนอยู่ในอาหารชีวิตประจำวันของคนไทย คราวนี้ไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวคนทั้งเอเชียเลยนะเดี๋ยวจะมีต่อไปแล้วก็แล้วก็ทั้งโลกเลยก็เป็นปัญหาที่สำคัญ แล้วก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ตรงๆนะ นะแม้กระทั่งประเทศ อเมริกาเนี่ยซึ่งเขามีความเจริญ ทางด้านวิทยาศาสตร์สูงที่สุดแล้วนะ เขาก็มีปัญหา เรื่องการปนเปื้อนไอ้อะฟลาท็อกซินเนี่ยในทั้งในข้าวโพดแล้วก็ใน ในถั่วลิสงเนี่ย แต่เขาใช้สารเคมีฮะใช้สารเคมีก็คือใช้ยาฆ่ารา นะก็พ่นลงไป อันนี้ยาฆ่าราก็ตกค้างอ่ะมันไม่เกิดราก็จริงแต่คุณกินยาฆ่าราแทนนะ เขาเขาก็บอกว่าเออยาฆ่าแรงยาฆ่าราเนี่ยพิษมันน้อยกว่าอะฟลาท็อกซิน นะ แต่ของเราเนี่ยเราเคลมเลยนะ ว่าของเราเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมี เราใช้วิธีการ ทางกายภาพ ในการไม่ให้เกิดเชื้อรา นะความจริงไอ้ตัวนี้ใครก็รู้นะแต่ว่ามันทำได้ยากนั่นเองว่าคุณจะไป control ได้ไงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะเป็นเดือนๆเป็นปีๆเนี่ยอย่าง ที่ท่านอาจารย์ไพบูลย์ไปเยี่ยมโชว์รูมที่เราเก็บกาแฟนะกาแฟเก็บมา ห้าหก ปีนะ ก็ยังไม่เกิดเชื้อรานะแล้วก็ คุณภาพก็ก็คงที่นะเพราะเราควบคุมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ สามร้อยหกสิบห้าวันเลยนะเรา อย่างถั่วเหมือนกันถั่วลิสงเนี่ย คนอื่นเขาจะมีเรื่องการ ขนส่งนะอย่างถั่วเนี่ยอาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็นเกร็ดความรู้สมมติว่าถั่วนี่เราผิดผิดมาแล้วเนี่ย เวลาขนส่งนี่เขาก็เข้าไปใน big bag หรือว่าในถุงพลาสติกนะ แต่ว่าอากาศที่ ที่มันมีอยู่ในถุงเนี่ย พอมันเจอความเย็นนะอุณหภูมิอย่างกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิมันลดต่ำมา ความชื้นที่อยู่ในในถุงที่อยู่กับเม็ด กับเม็ดไอ้ ถั่วเนี่ย นะความชื้นมันก็จะสูงขึ้นนะเพราะว่าอากาศเย็นน่ะอย่างที่เราคุยว่าโมเลกุลอากาศมันเบียดเข้ามาปุ๊บช่องว่างอากาศ ที่ ไอ้น้ำจะอยู่มันอยู่ไม่ได้นะมันก็จะ เกิดการ condense พอ condense ปุ๊บความชื้นสูงปุ๊บ
อยู่ไม่ได้นะ
ไอ้ในอากาศเนี่ยมันมีสปอร์ของราอยู่แล้วฮะสปอร์ของราเนี่ยมันลอยอยู่ในอากาศแล้ว แล้วไอ้ไอ้ราที่เยอะที่สุดในในแถบร้อนชื้นก็คือ Aspergillus flavus เนี่ยนะอีกตัวก็ Parasiticus เนี่ย พอความชื้นมา อุณหภูมิได้มันก็เจริญเติบโตเลยนะครับ
อุณหภูมิ
แต่ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าถุงห้องที่เราจะบรรจุ เราก็จะ
จากว่า
ควบคุมให้ความชื้นมันต่ำนะ พอความชื้นต่ำ นั้นไม่เจออากาศเย็นมันก็ความชื้นก็ไม่สามารถเพิ่มขึ้นไปถึงขนาดที่เชื้อราเจริญเติบโตได้ อาจารย์ไพบูลย์ขอขอภาพต่อไปเลยคราวนี้อันนี้เป็นปัญหาที่อาจารย์ชี้ให้ดูเนี่ยนะ มันจะเป็นปัญหาสาธารณสุขระดับ นานาชาติแล้วไม่ใช่นี่เดิมทีเดียวเราคุยกันเฉพาะประเทศไทยนะ คราวนี้เรามาดูภาพกว้างขึ้นไปเอาเอาเอเชีย นะดูเอเชียอาจารย์ไพบูลย์ขอภาพ ภาพที่สี่ครับ อันนี้นะ อันนี้ก็เป็น paper นี่เขาตีพิมพ์เมื่อเดี๋ยวนะ ตีพิมพ์เมื่อวันที่ วันที่ยี่สิบแปดสิงหาปีที่แล้วในสองพันยี่สิบสามเนี่ยนะ ใน topic A call for aflatoxin control in Asia อันนี้เขาเรียกร้องเลยนะบอกว่า ในในในเอเชียคราวนี้ดูดูบทนำนะอาจารย์อาจารย์ แปลมาให้นะแปลมาให้ เขาเริ่มจากว่า ปัญหาสารก่อมะเร็งอะฟลาท็อกซินที่ปนเปื้อนในอาหาร เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญในประเทศที่กำลังพัฒนา บทความนี้เรียกร้องให้มีการควบคุม สารอะฟลาท็อกซิน ในประเทศ ในเอเชียนะอันนี้ในเอเชียก็กี่ประเทศแล้วฮะที่เรานับไปนะครับ บทคัดย่อนะครับ อะฟลาท็อกซินเป็นสารเมตาบอไลต์ทุติยภูมิหรือว่า second metabolite เนี่ยที่ผลิต โดยเชื้อราในสกุล Aspergillus ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และเศรษฐกิจทั่วโลก ประเทศกำลังพัฒนาในเอเชีย มักมีสภาพอากาศแบบร้อนชื้น และปลูกพืชผลที่ไวต่อการแพร่กระจายของ อะฟลาท็อกซิน การแพร่กระจายของอะฟลาท็อกซินเกิดขึ้นในเขต ร้อนเนื่องจากสภาวะภูมิอากาศที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของเชื้อรา โดยทั่วไปประเทศกำลังพัฒนาในเอเชีย ขาดกลยุทธ์ การควบคุมและกำกับดูแล เช่นวิธีการเก็บเกี่ยวที่ไม่ถูกต้อง การจัดเก็บที่ไม่เหมาะสม และ สภาพการขนส่งที่ไม่ดี ส่งผลให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ ตั้งแต่ระดับ ฟาร์มจนถึงโต๊ะอาหาร มีรายงานพบสารอะฟลาท็อกซินเกินระดับปลอดภัยในเอเชียในสินค้า โภคภัณฑ์ต่างๆ ที่ประชากรในท้องถิ่น บริโภค ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลต่อสุขภาพ เช่นการเจริญเติบโตบกพร่อง ภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคมะเร็งตับเป็นต้น แต่ยังส่งผลให้เกิด การสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างหนัก เนื่องจากข้อกำหนดทางการค้าอีกด้วย อย่างไรก็ตาม มาตรฐานที่เข้มงวดเกี่ยวกับ อะฟลาท็อกซินทำให้หลายประเทศ ต้องส่งออกอาหาร คุณภาพดีที่สุด และเก็บอาหารที่มีการปนเปื้อน ไว้ในประเทศ นะก็หมายถึงว่า ไอ้ของดีๆเนี่ยเอาส่งออกเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันส่งออกไม่ได้ฮะส่วนไอ้อาหาร ที่มีการปนเปื้อนเขาเก็บไว้ในประเทศไว้ขายให้คนในประเทศกินน่ะนะฮะพูด ส่งผลให้ประเทศที่มีรายได้น้อยหรือปานกลางซึ่ง มีโรคตับอักเสบสูงได้รับสารพิษอะฟลาท็อกซินมากขึ้น ก็คือเอาของดีไปขายของของไม่ดีเก็บไว้ให้คนในประเทศกิน การควบคุมอะฟลาท็อกซินมีความจำเป็นเพื่อปกป้องประชากรเอเชีย จากความเสี่ยงของอะฟลาท็อกซิน และเพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าโภคภัณฑ์มีคุณภาพดีและปลอดภัย อันนี้ก็ก็เรียกร้องนะเป็นบทความพอดีข้างในมันมีเนื้อหาเยอะแล้วนี่อาจารย์เอาเฉพาะ บทคัดย่อมา ก็จะพบว่าประเทศในเอเชียเนี่ยเจอปัญหานี้หมดเลยนะแต่ประเทศที่เขาร่ำรวยนะเขานำเข้า เขาก็จะมีโอกาสเลือกอย่างเช่น ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย นะเขาก็ เครื่องเทศเนี่ยเขาก็ต้องมาจากแถบร้อนชื้นนะไอ้เครื่องเทศเนี่ยมันปลูกในเย็นแห้งไม่ได้ฮะมันมาจาก ร้อนชื้นนะอาจารย์เล่าประวัติให้นิดนึงนะเมื่อ ก่อนสงครามโลกสมัย น่าจะสมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองเลยนะ เนเธอร์แลนด์กับสเปนอะไรเขา แย่งเกาะโมลุกะโมลุกะนี่เป็นเกาะในประเทศอินโดนีเซียมันปลูก มันปลูกพริกไทยเยอะมันแย่งกันเพราะพริกไทยในปลูกในยุโรปไม่ได้นะแต่ในยุโรปมันกินพริกไทยเยอะ มันก็เอาเรือรบมาสู้กันเลยยิงกัน ตูมตูมแย่งพริกไทยกัน อันนี้ก็ เราทราบมานานแล้วนะทราบมานานแล้วว่านี่ เครื่องเทศเนี่ยมันจะต้องปลูกในแถบร้อนชื้น นะอันนี้ประเทศที่เจริญแล้วอย่างญี่ปุ่นเนี่ยประเทศเขามีมีเงินเนี่ยเขาก็สั่ง งาไม่แมงลักเนี่ยจากไปจากไทย